ตรงนี้เนี่ยผมรวมมาได้สามก้อนแล้วคุณอาร์ตคุณเนี่ยแค่บินมาหาผมแล้วเดี๋ยวผมนะเนี่ยจะนำพวกนี้เนี่ยลงไปส่งอย่างรวดเร็วเว้ย
อือฮึ ได้เลย
นี่
เอ้ย
เฮ้ยคุณอาร์ต Trailmakers สองสหายการสร้าง The Series ตอนที่สิบ เอาละคุณอาร์ตเข็นมันขึ้นมาบอกแล้วว่ารถพ่วงของผมนั้นเนี่ยได้เตรียมความพร้อมมาสำหรับการโอ้เดี๋ยวนะ จะขนได้ป่าวว่าทำไมก้อนมันใหญ่จังวะเนี่ยคุณทำอะไรอะ คุณรู้ป่ะคุณ
คุณเห็นแล้วไหม
คุณเหมือนเอาแบบเอาไม้จิ้มฟันอะไปแบบเสียบภูเขาอะผมเนี่ยทำพ่วงมาใหญ่มากอะนะ
มันยังใหญ่ไม่พอดิ
เอาละขึ้นมาคุณอาร์ตขึ้นมาเอาละเอ้ยผมงัดได้แล้วผมงัดได้แล้วคุณอาร์ต
นี่ไงเรา เอาผมปล่อยผมปล่อยไหมอ่ะผมปล่อย
อ๊บ อ๊บ อ๊บ
เออไปไหมล่ะ
อ๊บ ไม่ไปว่ะคุณอาร์ตไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาก้อนนี้ไปส่งก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยกลับมารับใหม่อีกรอบแล้วกันเอาละ
เออ ไม่
Dragon Engine พาเข้าไป เอาจะ
ไป
เอาละคุณอาร์ตคราวนี้เนี่ยผมว่าน่าใหญ่พอนะผมนี่ขยายความกว้างเพิ่มมาอีกแบบขั้นหนึ่งเลยนะฮึบงัดมางัดมางัดมาแล้วมาแล้วคุณอาร์ต
อย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัดเออ
เอาเอาเอาลงเอาลงลงปล่อยดิคุณอาร์ตลองปล่อยดิ
เอียงเอียงก่อนเอียงก่อน เอาปล่อย
อึ๊บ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 จึ๊บปึ๊บเด้งเข้ามาอ้ามันออกข้างคุณอาร์ตดันมาคุณอาร์ตดันมาดันมา
เล่นจน ชึบ
อือหือเออหืองัดแล้วงัดแล้วเด้งแล้วคุณอาร์ตปล่อยปล่อย
ผมปล่อยผมปล่อยเออ
เอาละตอนนี้เราได้มันมาเป็นที่เรียบร้อยไม่น่าเชื่อว่าพวกเราทำได้คุณอาร์ต
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
รถ ไหนอะ
ฝั่งนี้
ฝั่งไหนอ้ายคุณอาร์ตมันจะหลุดแล้ว มันไปอยู่ตรงรถผมแล้วคุณอาร์ตมันลงไปแล้วเอางี้ผลักมันลงไปเลยดีกว่าผมว่าน่าจะง่ายกว่านะ
เอาเรียบร้อย นี่เลยเออ
เอาละ ในที่สุดเราก็ได้มันมาคุณอาร์ตเอาละคุณอาร์ตเมื่อเราเนี่ยได้ทำการนะได้ชิ้นส่วน Heavy Block มานะและผมเนี่ยได้ไปแอบทำการนั่งซุ่มวิจัยมาทำให้เรานะเนี่ยได้เฮลิคอปเตอร์ที่สามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายราวกับจับวางมาแล้วคุณอาร์ตต้องบอกว่าระบบฮอของเราเนี่ยเป็นระบบเดิมเป็นสี่ใบพัดสองอันนะเพื่อสร้างแรงในการพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้าอย่างรวดเร็วและสร้างความสมดุลในตัวของมันแล้วก็มีระบบถ่วงน้ำหนักซ้ายขวาด้วยระบบ helicopter engine ในการเลี้ยวนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านหางของมันเนี่ยเราก็มีการติดนะฮะเป็น tail fin เพื่อควบคุมทิศทางได้อย่างง่ายดายส่วนตรงขาของเรานะฮะก็จะมีแบบว่าโช้คนะเพื่อแบบเด้งรับเวลาเราลงจอดนั่นเองคุณอาร์ตเป็นไง
ครับผม อ๋อ
นะอย่าเสียเวลาคุณอาร์ตพวกเราเนี่ยสร้างกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวลองบินกันสักหน่อยดีกว่าเราเนี่ยจะบินไปที่เอ่อที่ไหนดีวะเนี่ยจะว่าไปนะผมว่านะเราเนี่ยควรจะรีบตามหาอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมเพื่อที่เรานะเนี่ยจะได้นะฮะออกจากดาวดวงนี้กันสักทีคุณอาร์ตเอาก้อนใหญ่นู่นก่อนเลยไหมเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยจะว่าไปเนี่ยแถวนี้เราก็เจอตั้งหลายก้อนเรายังเอามาไม่หมดเลยเนี่ยไอ้สองก้อนนี้คืออะไรเดี๋ยวฮะไหนดูซิพับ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 ไหนดูซินี่อะไร
ของโคตรดี เออ ก้อนใหญ่ไหน ไปด้วย
แปลงร่างจูนนี่ฮะคุณอาร์ตนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมได้ทำการปรับแต่งนะ gimbal jet ของผมเนี่ยให้สามารถนะแบกน้ำหนักได้มากขึ้นเร็วยิ่งขึ้นแรงยิ่งขึ้นอะทำไม Modular Wing มันกลิ้งมาหาผมวะเนี่ย
เออ
ถ้าแบบนี้แล้วก็เราจะดันมันลงไป
ไปนู่นแล้ว
เอาล่ะคุณอาร์ตคุณไปรอรับได้เลย
มาแล้วนี่ไงแล้ว
ด้วยพลังแห่ง Dragon Energy ไปเลยป
เอื อ
ดเอา
เออ ไปไหมนะ
เครื่องพังเลยวะเอาละตอนนี้เจ้าหน้าที่อาร์ตกำลังนำลูกบอล
มา
Modular Wing ของเราเข้าส่งรายงานข่าวจากสำนักข่าวฮิแลนด์ นี่ฮะโอ้ความพยายามของคุณอาร์ตนะฮะเขาจะทำทำงานให้เราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆอาจจะ
สำนักข่าววีแลนด์ อ้าว
เอาละตอนนี้เราได้ Modular Wing มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็แล้วก็เราไปหาก้อนอื่นกันต่อดีกว่าคุณอาร์ตนี่คุณอาร์ตแถวนี้เลยนะฮะโซนลาวาที่เราเนี่ยมาก่อนหน้านี้เว้ย บอกเลยว่าแบบเราเนี่ยพลาดไปเยอะมากโอ้จะเอาเอาแล้วล่วงไปอ่ะ เฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไงคุณนี้
ผมเจอโล่ว่ะ
ฮะ
เขาบอกมันเป็น shield อ่ะเป็นโล่เว้ย
เป็นโล่เลยเหรอ
เออเนี่ยผมได้มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเอาไปส่งให้อย่างรวดเร็วเลย เอาละเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยเราได้อุปกรณ์ใหม่ๆมามากมายและโซนแถวนี้เนี่ยก็เหมือนว่าเรานั้นจะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณอาร์ตไหนดู map สิเอาละและตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ภารกิจช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ที่ขอบเหวคุณอาร์ต
พอเพลเลยเหรอ
เออเนี่ยกี่ลูกเนี่ยรู้สึกว่าตรงนี้จะมีติดอยู่ขอบเหวทั้งหมดนะสามลูกคุณอาร์ต
สามลูกเลยเหรอ
มาละเออจะแบบแบบเออจะโอย แถวเนี้ยผมบอกเลยว่าสนุกแน่คุณอาร์ตเพราะมันอยู่แบบขอบหน้าผาหมดเลย
สนุก สนุกเลยเหรอ
เราต้องเอามันมาให้ได้คุณอาร์ตก้อนแรกคุณอาร์ตโคระเบิดเว้ยแล้วเดี๋ยวมันจะมีแบบว่าติดอยู่ขอบอาจจะ
อ่ะ
เอาเอานี่ก่อนก็ได้วะเฮ้ยผมได้มาแล้วผมได้มาแล้วโอ้ได้แบบฟุกๆผมทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยไปหยิบแบบว่าก้อนที่อยู่ติดอีกริมนึงมาให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณเอาก้อนระเบิดไปก็ได้อึ๊บอึ๊บอึ๊บเออเจอปึ๊บปึ๊บมาแล้วมาแล้วเอาจบ
ได้ไหมน่ะ
ยัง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  บอกแล้วว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นถูกต้องคุณอาร์ต
ความพยายามอยู่ที่นั่น หัว
เอาละมาเราต้องทำให้ได้อึ๊บ เอาละเอาละถึงแล้ว ปะโถเอ้ยเอาละเอาละ
อ๋อ
ผมท้อใจมากเลยคุณอาร์ตเอาละเอาละผมแตะมันได้แล้วผมแตะมันได้
เรียบร้อย ตืดตืด อ๋อ
เฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไงคนนี้
ผมเจอแบบว่าเป็นเหมือนเหมือนเป็นถ้ำที่มันมีสายน้ำเนี่ยอยู่ด้านด้านในเว้ย
เฮ้ย
เออ
ถามจริง
ระหว่างที่เราเนี่ยกำลังเอาอันนี้เนี่ยผมเนี่ยขับอ้อมมาไงแล้วผมเจอพอดีผมว่านะเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนั้นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาสำรวจถ้ำตรงนี้ดีกว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นถ้ำที่อยู่ใต้ภูเขาเว้ยคุณอาร์ตเฮ้ยคุณอาร์ตตรงนี้ก็มีอีกก้อนหนึ่งปั๊บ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 โอ้โหด้วยด้วยเฮลิคอปเตอร์นะมันทำให้การเดินทางทางอากาศของเราเนี่ย
เรียบร้อย
ง่ายขึ้นมากเอาละ มา คราวนี้เนี่ยถ้าเราเอาไปได้แล้วก็ ทุกอย่างจะสำเร็จ ทุกคนจะต้องขานชื่อพวกเราว่าอัจฉริยะแห่งตำนานเว้ยคุณอาร์ตเอาเรามาแล้วเว้ยเอาละดูดจบเอ้ยคุณอาร์ต
ได้ยัง
บอกเลยว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้ว ดูดจบเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขึ้นมา
คุณอาร์ตมันไม่ยอมติดมันไม่ยอมติดเฮ้ยเฮ้ยได้ได้อยู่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 โอ้ยมันหยุดมันหยุดคุณอาร์ตดูดแล้วไปแล้วปูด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 ปู
เอา แล้วมันกิ้วไปแล้ว ดูดจวบนั่นไงมาแล้ว อย่างเอาเรื่อง
ดคุณอาร์ตไป ขนไปให้หมดเลยสามลูกนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องยากพวกเราทำได้เว้ยทุกอย่างคุณอาร์ตขอแค่คนเราเนี่ยมีความพยายามเว้ย
นี่ไงแล้ว
เอาละส่งหนึ่งส่งสองเหลือก้อนหนึ่งใช่ไหมเอาละคุณอาร์ตเมื่อเราเนี่ยส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตามผมมาผมเนี่ยเจอถ้ำแห่งหนึ่งเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะลงไปสำรวจถ้ำกันจึ๊บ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 อุ้ยแถวนี้จะว่าไปเดี๋ยวแถวนี้เราก็ยังเหลือแบบ ก่อนอาจจะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหลืม control อ้า เออ เออ ตรงนี้เลยโอ้โหกำลังมืดเลยเนี่ยเอาละผมมาถึงแล้วคุณอาร์ตผมมาถึงแล้ว อืดจอดก่อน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  ผมว่านะเรานั้นเนี่ยจะต้องเข้าไปในนั้นให้ได้แต่จะว่าไปเนี่ย เหมือนว่าผมนั้นเนี่ยจะไม่มียานพาหนะที่สามารถลอยน้ำได้เหลือเลยยกเว้นเจ้านี่ ปึ้ม เข้าไปไหวไปด้วยทำไมมันดูแคบจังวะเนี่ยผมบอกเลยนะคุณอาร์ตข้างในโคตรมืดถ้าคุณไม่มีไฟเนี่ยคุณมองไม่เห็นอะไรเลยอย่างแน่นอนเว้ยวิจะว่าไปนะเสียงมันแบบ กล้องน่ากลัวมากเลยนะ
เฮ้ย
อะไรคุณอาร์ต
เหมือนเหมือนสแกนเจอลูกนึงว่ะแถวเนี้ย
มีอ่ะแถวนี้มีนั่นไงเจอแล้ว
เจอไหม
เออผมเห็นแล้วว่ามีอยู่ในระยะสองร้อยเมตรมันจะต้องอยู่แถวโอ
เฮ้ยหู้
โอ้
โคตรลึก
นู่นเจอแล้ว โอ้
โคตรลึก
ผมบอกแล้วว่าหน้าที่นี้จะต้องตกเป็นของคุณแล้วคุณอาร์ต
มันคือ Propeller
Propeller อย่างนั้นเหรอ Propeller เนี่ยน่าจะเป็นไอตัวใบพัดสำหรับเครื่องบินนะคุณอาร์ตใช่ไหม
ใช่
อ่าคุณเอาขึ้นมาเลยคุณอาร์ตบอกเลยว่าเป็นของสำคัญอีกชิ้นหนึ่งบอกเลยว่าถ้าเรามีมันแล้วก็นะเราอาจจะได้อุปกรณ์ยานพาหนะชิ้นใหม่ก็เป็นได้เอาล่ะเราจะไปส่งที่ไหนดีคุณอาร์ตที่ไหนใกล้สุดบ้างอะแถวนี้อะน่าจะด้านหน้าไหมที่ที่เราจะไปส่งได้ใกล้ที่สุดนะฮะด้านขวามือเราเว้ยโซนตึกหนืดโซนโคลนเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยส่งนี่ขวามือคุณอาร์ตตรงนี้ใกล้สุดเดี๋ยวผมเนี่ยไปเอาก้อนที่แบบซ่อนอยู่ตรงนู้นดีกว่าที่ผมเนี่ยบินมาเจอก่อนหน้านี้เฮ้ย
อืม อะไร
Trailer hitch นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนอ่าตัวผูกรถพ่วงอ่ะคุณอาร์ตเป็นอ่าเป็นแบบ เป็นตัวบานพับสำหรับแบบห้อยไว้เฉยๆคือเหมือนรถพ่วงอ่ะเอาล่ะผมกำลังไปหาคุณในอีกไม่ช้ารอผมแป๊บปึ๊บส่งไม้ต่ออาจึ๊บเรียบร้อยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าก้อนนี้ไปส่งนะส่งเรียบร้อย
แก เอาละผมเอาเทรเลอร์
Propeller นะฮะเป็นใบพัดเครื่องบินเฮ้ย เฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
blueprint update คุณได้ไหม
เอ้ยเอาวะโดนใช่ไหม
เออ
เออผมก็ได้เหมือนกัน
ขอลองหน่อยดิเอาล่ะคุณอาร์ตไหนดูซิเจ้า blueprint update เนี่ยเราจะได้อะไรกับมันบ้างนะเออฉะนั้นเนี่ยเราเอานี่ออกไปแล้วสร้างมันขึ้นมา
ผม auto building แล้ว
จึ๊บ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 อุ้ย มันเป็นการสร้างที่แบบรูปทรงแปลกมากเลยนะ
เออ
เน้นใช้ไปที่ท่อมีการถ่วงน้ำหนัก อืม ผมว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยอาจจะทำให้เรานั้นสามารถขนของได้ง่ายยิ่งขึ้นก็ได้นะคุณอาร์ต
ทำเป็นโดรนอ่ะ เออใบพัดเยอะจัดเลยอ่ะ
ต้องลอง เดี๋ยวเราเนี่ยต้องลองใช้มันสักหน่อยฮะไหนดูซิอืมไหนเรามาลองใช้มันกันหน่อยซิมีขึ้นลง โอ้ปรับใบพัดอย่างนี้ โอ้โอ้ไหนลองบินซิบินซิบินแล้ว เอาละเอาละ เฮ้ยผมว่าระบบการขับมันคล้ายๆฮอของเราเหมือนกันนะคุณอาร์ต
ใช่ไหม
เออแบบอ่าไปซ้ายไปขวาคือการหักเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า เอาละเอาละไหนลองซิลองซิปั๊บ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 เดี๋ยวเรามาลองใช้เจ้านี่เนี่ยขนของกันดีกว่าคุณอาร์ตผมว่านะน่าใช้งานได้ดีอยู่ ไปหาแบบหาอาจจะโอ้ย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 มาตีลังกาอีกแล้ว
ใช่ไหมมันตีลังกามันจ้องจะตีลังกาอย่างเดียวเลย
อ้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบพัง เออ ผมว่านะเอาจริงนะถ้าสมมติเราจะใช้ขับเนี่ยใช้เฮลิคอปเตอร์เราขับน่าจะง่ายกว่าส่วนอันนี้เนี่ยเอาไว้ขนของอย่างเดียวเว้ยเอาละพื้นที่ต่อไปที่เราจะไปนะฮะเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะขึ้นไปที่เกาะลอยฟ้าของครั้งที่แล้วกันบ้างนะที่เราได้ติดค้างไว้นะที่ขึ้นไปเอามาได้แค่แบบก้อนสองก้อนเท่านั้นไปคุณอาร์ตเอาละตอนนี้ผมเจอ power core แล้วหนึ่งก้อนนะฮะที่เป็นก้อนสีอุ้ยอุ้ยอันนั้นมีก้อนสีแดงอยู่ด้านข้างแล้วก็มีก้อนสีเหลืองอยู่ด้านบน <laughs> คุณอาร์ตคุณถึงไหนแล้วเนี่ยเอาละผมได้มาแล้วก้อนหนึ่งคุณอาร์ตเดี๋ยวเอ่อตรงนี้มันมีก้อนสีแดงๆอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยพยายามเก็บแบบระแวกนี้ไปแบบกองรวมกันทีเดียว เอาละคุณอาร์ตหลังจากผ่านเวลาไปเนิ่นนานในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็สามารถรวบรวมนะเจ้าลูกเล็กเนี่ยที่เป็นทั้ง power core เนี่ยไม่รู้ว่ากี่ก้อนสองก้อนหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะตรงนี้เนี่ยผมรวมมาได้สามก้อนแล้วคุณอาร์ตคุณเนี่ยแค่บินมาหาผมแล้วเดี๋ยวผมนะเนี่ยจะนำพวกนี้เนี่ยลงไปส่งอย่างรวดเร็วเว้ย
อืม ได้เลย
นี่
เอ้ย
เฮ้ยคุณอาร์ต คุณทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ผมรวบรวมมันมานานมาก
เฮ้ยมันอยู่ไหนไอ้ก้อนนั้นน่ะ <laughs> ผมขอโทษ
ผมยกมาจากเกาะอื่นคุณอาร์ตคุณที่ทำลายความพยายามของผมกว่าชั่วโมงเลยนะเอาละตอนนี้ผมได้นำนะฮะเรียกได้ว่าขุมพลังที่สุดแสนจะอันตรายเนี่ยสามก้อนลงมาอันตรายสองก้อนมันพร้อมจะระเบิดทุกเมื่อคุณอาร์ตผมหวังว่าผมจะลงจอดได้แบบ
โทษ ผมขอโทษ
smooth grip ผมจะถึงพื้นแล้ว
เออ คุณที่
ขอ smooth grip ขอ smooth grip หน่อยอุ๊บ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 การที่เราติดโช้คนั้นมันน่าจะทำให้อ้าอ้าอ้า
คุณเอ๋ เอ็นคุณที่มาแล้ว
เฮ้ยคุณอาร์ต smooth grip เว้ยมาเลยมาเลยเอาล่ะภารกิจเสร็จสิ้นอ่า
อ่าฮะ
ให้ตายสิมันช่างเหนื่อยเหลือเกินโอ้โหได้มานะฮะเรียกได้ว่าเราอุ้ย คุณอาร์ต ของผมเนี่ยเกือบร้อยแล้วนะอีกแบบแค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะเราอาจจะสามารถ
ของผมอีกห้าเปอร์เซ็นต์
เออเก้าสิบห้าเปอร์แล้วอีกแค่นิดเดียวเว้ยคุณอาร์ตเรานั้นเนี่ยจะได้ออกจากดาวดวงนี้แล้วไปเราไปหาก้อนอื่นที่มันซ่อนอยู่ด้านบนกันต่อดีกว่าเอาละคุณอาร์ตเหมือนว่าผมเนี่ยจะเจอก้อนแบบโคตรอภิมหาใหญ่ซ่อนอยู่ด้านบนเว้ย
จริง โคตรใหญ่เลยใช่ไหม
เออบอกเลยว่าก้อนนี้ก้อนใหญ่มากเอาละผมว่านะก้อนนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแน่ๆผมเนี่ยขับฮอพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วแล้วอันนี้คือ Operator Seat คุณอาร์ตเป็นแบบที่นั่งในการควบคุมเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อาจจะเป็นของดีก็ได้คุณอาร์ตเอาละเราจะเอาเจ้านี่ลงไปอย่างรวดเร็วเลยปื๊ดอ่ะลงไปเอ้ย
เอ้ยน้ำปะน่ะ
เฮ้ยน้ำปะวะน่ะ
เอา
ไม่รู้เว้ยคุณอาร์ต
งามไส้
ผมว่าเราต้องเอาฮอผมเนี่ยทำภารกิจพิเศษในการไปชนมัน โอ้โหน้ำเป๊ะเอ้ยน้ำตื้นคุณอาร์ตน้ำตื้น ไม่ลงดินคุณอาร์ตลงดินแต่มันกำลังไหลลงน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเร็วคุณอาร์ตเราต้องพุ่งสู่น้ำให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะไหลไปที่ลึก
โอเค
ผมถึงแล้วผมถึงแล้วคุณอาร์ตผมถึงแล้ว เอ้ยเอ้ยผิดลำ ไปน้ำลึกแล้วคุณอาร์ตเร็วไปดูดมันไว้คุณอาร์ตอย่าให้มันไหลลงไปได้นะไม่งั้นเนี่ยความพยายามของเราจะสูญเปล่าเอาละบอกเลยว่าพวกเรานั้นมากู้ชีพมันแล้ว คุณดันให้มันลอยขึ้นมาได้ไหมผมว่ามันมันก็อยู่ค่อนข้างลึกนะที่ผมเนี่ยจะสามารถลงไปเอาได้เอาละตอนนี้ผมดูดคุณมาแล้ว
โอเคคุณจะดูดผมใช่ไหมโอเค
ผมว่าไม่รอดหรอกแบบนี้ดันมันขึ้นไปคุณอาร์ตเข็นมันขึ้นไปตรงชายหาดตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของเราอุ้ยจะว่าไปแถวนี้นะผมว่ามันเริ่มปลอดภัยแล้วคุณอาร์ตมันไม่น่าจะร่วงไปได้แล้วดันมาคุณอาร์ตแรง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 อีกแรงอีกเอาละผมเอาตูดไปรอรับผม
ไหลไหลไหล
เอ้ยไปไปจอดไว้คุณอาร์ตผมรับแล้ว อืมเออไม่ถึงไม่ถึงเอาละได้แล้วไป
เออ
จะทำไมมุมมันคว่ำอย่างนี้วะเนี่ยเอาละผมบอกเลยว่านี่คือเออคุณเอาไปไหนวะน่ะ
เห็นมาแล้ว
ผมบอกเลยว่านี่คือแบบเรือดำน้ำที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนำเข้าจากประเทศจีนด้วยงบประมาณภาษีของประชาชนนะ
<chuckles>
อ่าคุณรอดูเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะพามันขึ้นไปเดี๋ยวนะรู้สึกมันหนักๆเอาเรื่องนี้โหดูความพุ่งปรูดพุ่งปราดคุณอาร์ต
เกลียดว่ะ เอาเรื่องเกิน
อืม มาแล้วมาแล้ว เอาละคุณอาร์ตคุณช่วยหลบผมหน่อยสิผมจะโชว์ฝีมือให้คุณดู
อ่าหมุนตัวเองเอาหลบก่อนนะ
คุณปล่อยเลยคุณปล่อยออกเลย เอาละสาม สองหนึ่งไปแล้ว
เออ
ปื๊ดเหมือนว่าจะหลุดไปชิ้นหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรผมว่าผมไปได้
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
ไปแล้วโอ้โห บอกเลยว่านะฮะเรือดำน้ำจากภาษีประชาชนนี่มันของดีจริงๆถึงว่าทำไมเขาชอบสั่งเข้ามากันเหลือเกิน
ของ ไม่ใช่ปัญหา
เอาละเรียบร้อยโอ้โหในที่สุดในที่สุดเราก็เอ้ยคุณอาร์ต
นี่ไงเรา เฮ้ยเอาเฮ้ย
ของใหม่ว่ะ
เฮ้ย
ขอลองใช้หน่อยไหมไหนๆก็ได้มาแล้วไหนดูซิ
อะไรอะ เอาซะหน่อยละกัน
อันนี้มาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องสร้างมันทันทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอุ๊ยจะว่าไปใน part นี้เราได้มาสองแปลนเลยนะเว้ยคุณอาร์ต
เออดิเยอะเกิน
เฮ้ยไหนดูดิ เก้าสิบแปดชิ้นส่วน กับการสร้างครั้งนี้ เดี๋ยวนะฮะใช้ใบพัดฮอสี่อันเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่สี่
เฮ้ยใบพัดฮอมาแล้วหนึ่ง
สี่สองแปดแปดอันเพราะมันมันซ้อนสองโอ้โหคุณอาร์ต
อืม
คุณว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเราไหมฮะ
มันน่าจะมีประโยชน์นะแต่เราต้องดูว่าเราจะใช้ได้ไหม
ผมเสร็จแล้วนะ อุ้ย ใหญ่มากอ่ะ โอ้โห space คือการเปิดใบพัดลอยขึ้นไปอ๋อจะ เฮ้ยคุณอาร์ต
ขับขับให้ได้ก่อนตอนเนี้ยอันดับแรก
ผมว่าเจ้าสิ่งนี้มันอาจจะทำให้เรานั้นสามารถเก็บลูกอุกกาบาตก้อนใหญ่ๆก็ได้นะเว้ยเดี๋ยวผมพยายามควบคุมอยู่ มันจะ work หรอวะเนี่ยอ่ะมันจะ work หรอวะอ่ะ ผมว่านะเว้ยมันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเราเนี่ยหยิบก้อนใหญ่เนี่ยแล้วเคลื่อนย้ายมันมันอาจจะแบบถ่วงดุลถ่วงน้ำหนักได้ดีก็ได้ฉะนั้นเนี่ยคุณอาร์ตเดี๋ยวเรานั้นเนี่ย
เออ
พุ่งขึ้นสู่ฟากฟ้าไปเก็บที่เหลือก่อนผมว่ามันน่าจะเป็นแบบของสำคัญแน่ๆไปเอาละเราจะต้องสำรวจกันสักหน่อยโอ้เดี๋ยวนะคุณอาร์ตลูกระเบิดมีเยอะมาก
ใช่อะดิ
นี่เราแบบต้องแบบขึ้นขึ้นลงลงประมาณกี่สิบรอบวะเนี่ยเอาล่ะไหนดูซิลูกระเบิดก้อนแรกอันนี้เป็น power core ฮะคุณอาร์ต เอาล่ะผมได้มาแล้วก้อนหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอาอีกก้อนหนึ่งผมหวังว่านะผมจะสามารถแบกลงไปพร้อมกันได้แบบ สองสาม อันแบบรอบเมื่อกี้จะได้แบบไม่เหนื่อยเรามากเลยตรงนี้มีสามก้อนเดี๋ยวผมเอาลงไปให้หมดเลยจริงๆเนี่ยผมมองว่านะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยแบกลูกระเบิดมาเนี่ยการลง landing ใกล้ๆน้ำเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะเอาล่ะคุณอาร์ตตรงนี้เป็น power core สองก้อนเว้ย
เป็น power core สองก้อนเลยเหรอ
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาอีกก้อนหนึ่งก่อนผมหวังว่ามันจะไม่ระเบิดใส่ผมนะเอาล่ะส่วนเจ้าก้อนเอ้ยจ้าเฮ้ยเอ้ยอย่าคว่ำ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 อย่าอย่าคว่ำ <gasps> โอ้ยเกือบคว่ำไปแล้วคุณอาร์ต เอาล่ะไหนดูดิก้อนนี้คืออะไรกันเนี่ยเอาล่ะคุณอาร์ตผมเนี่ยผมว่าผมน่าได้แบบสามก้อนเลย เออจะอุ๊ย
สามก้อนอิ่มๆเลยใช่ไหม
อันนี้เป็น power simple tail fin นะฮะเรียกว่าเป็นหางปลาการควบคุมที่ ทำให้เราสามารถควบคุมยานได้ดียิ่งขึ้นเว้ยคุณอาร์ตแต่ตอนนี้ ผมเสียวว่ามันจะระเบิดอยู่ ฮึบฮึบเอาละผมได้มาสามก้อนแล้วคุณอาร์ตไปลงไปเจอกันด้าน
ผมมาลงผมเอา ผมเอา power core ลงไปข้างล่างดีกว่า
ล่าง เออลงไปเจอกันด้านล่างเอาละผมแบบ landing แบบ smooth grip ปั๊บโอ้ย smooth grip คุณอาร์ตลงมาถึงเป็นที่เรียบร้อยคุณอย่าลงมาเหยียบผมก็พอ ไหนขอดูซิว่าคุณอาร์ตจะสามารถ landing ได้แบบ smooth grip หรือไม่ มาแล้วคุณอาร์ต
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาละตอนนี้ทุกคนนั้นช่วยส่งแรงใจกันเชียร์คุณอาร์ตเพื่อที่จะ landing อย่าง smooth grip กันด้วยหวังว่าจะไม่ได้ยินเสียงระเบิดแถวนี้นะ เอาละเว้ยเอาละเว้ย เออเจอปั๊บปั๊บปึ๊บถึงไหมคุณอาร์ตถึงไหม
ลงน้ำมาแล้ว
อ่าแล้วแล้วคุณจะเอาขึ้นมาไงอ่ะคุณอาร์ตคือต่อให้มันไม่ระเบิดอ่ะมันหายไปแล้วคุณอาร์ต
อ้าว
เอาละผมเนี่ยส่งไปก่อนเลยแล้วกันนะส่งโดยสวัสดิภาพสำหรับ power core แล้วก็เป็น tail fin อ่ะเป็น power tail fin อ่า
เอาว่า
เอาละเรียบร้อยเออจะว่าไปเนี่ยผมเนี่ยลองอุ้ยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วคุณอาร์ต
เออดิ
บอกแล้วว่าแบบใกล้แล้วไหนดูซิตอนนี้นะฮะเราได้ power tail fin มานะฮะเราน่าจะสามารถเอามาเปลี่ยนจาก tail fin ธรรมดาได้เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นสามารถควบคุมได้แบบว่าดียิ่งขึ้นคุณอาร์ตเพราะว่าการติดไอ้เจ้านี่เนี่ยมันต้องใช้พลังงานในการแบบช่วยในการควบคุมด้วยเว้ยคุณอาร์ตฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกอย่างมันจะ smooth grip ขึ้นเยอะเลยเอาล่ะไหนลองสิ ปั๊บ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 เฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
ผมมีความรู้สึกว่าแบบมันนิ่งมากอ่ะมันแบบ นิ่งขึ้นอ่ะแบบ การขับขี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นยานพาหนะชั้นสูงเลยก็ว่าได้
ไอ้เหี้ย
เออ เอาละคุณอาร์ตเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านบนก็แล้วกันนะเพราะว่าเรานั้นเนี่ยยังมีแบบว่าก้อนอุกกาบาตค้างคาอยู่รีบไปเอาลงมาให้หมดดีกว่า โอ้ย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 
นี่ นี่ คนนี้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 
โอ้ย โอ้ยอาจจะอืมผมเนี่ยบอกเลยว่าการทรงตัวของผมนั้นขั้นเทพคุณอาร์ต
คนนี้ คนนี้
ล้อหายไปข้างว่ะคุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยต้อง
เออเนี่ยประเด็นอะ
พามันเข้าไปให้ได้คุณว่า เฮ้ยเฮ้ยจ้า
หายไปลูกนึงอย่างน้อยอีกลูกนึงก็ยังอยู่นะคนนี้
เฮ้ยให้ตายสิ ไปคุณอาร์ตตามหาเฮ้ยจะว่าไปคุณอาร์ตจากดูในแมปนะมันมีซ่อนอยู่แถวนี้เนี่ยอยู่ชิ้นหนึ่งเว้ย
ครับ
อาจจะ
ชิ้นหนึ่งอ้าว
ลืมดูว่าลอยอยู่มันเนี่ยมีชิ้นส่วนซ่อนอยู่บริเวณนี้เนี่ยอยู่ก้อนหนึ่งคุณอาร์ตซึ่งเราเนี่ยได้มองข้ามมันไปตลอดและมันเป็นชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับยานอวกาศของเราด้วยคุณอาร์ต ดิ
มันดูทรงเหมือนใต้น้ำปะ
ไม่ใช่มันบอกว่าอยู่ในโซนนี้ ดีไม่ดีนะถ้าสมมุติเราเก็บก้อนนี้ได้เนี่ยเราอาจจะสามารถออกไปนอกอวกาศได้เลยก็ได้นะเว้ยเนี่ยคุณอาร์ตผมว่ามันอยู่ใต้เนี่ยมันอยู่ใต้เนี่ย เนี่ย
ใต้นี้เหรอ
เออมันอยู่ใต้เนี่ยเราต้องหาแบบทางลงไปได้หรือว่ามันมีถ้ำซ่อนอยู่วะ โอ๊ย
ถ้ำใช่ไหม
ใช่เราต้องหาถ้ำผมว่านะมันต้องเข้าทางนี้แน่เลยอ่ะมันดูเป็นแบบเนี่ยเป็นแบบ โอ้ยนี่ก็ลอยขึ้นมาจังเลย
เฮ้ย มันปีมันมีทางเข้าตรงนี้ว่ะ
ฮะ คุณเจอทางเข้าตรงไหน
นี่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 เนินตรงเนี้ยเนินตรงเนี้ย
เออ โอเคไปไปไปผมว่ามันมันน่าเป็น ทางที่จะพาเราไปได้คุณอาร์ต
มันแบบแอบอยู่ในซอกหลืบมากเลยเว้ย power core
เอามาเลยเอามาเลย มีก้อนเดียวใช่ไหมอุ๊ยโอ้โห
ก้อนเดียวก้อนเดียว
การเดินทางมาวันนี้เนี่ยเรียกว่าใบพัดใบเพิดผมนี่กระจุยกระจายหายหมดเลยนะฮึบอึ๊บเอ้ยติด คุณอาร์ตผมติดผมอาจจะตายอยู่ใต้น้ำนี้ก็ได้ฉะนั้นผมฝากภารกิจนี้เหลือให้คุณด้วยคุณอาร์ตเดี๋ยวระหว่างที่คุณอาร์ตเนี่ยทำภารกิจนะฮะผมเนี่ยจะพยายามบินหาว่าเฮ้ย
เฮ้ยเขาหุยอะไรวะ
ผมว่านะ ผมว่าผมเจอแล้วเว้ยคุณอาร์ตมันต้องเป็นรูตรงนี้แน่ๆเลยเว้ยด้านบนเนี่ย
อยู่ไหน
คุณรีบแบบเอาขึ้นมาส่งนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูกันผมว่าผมเจอทางเข้าแล้ว
ดูตรง ว่าคุณเจอใช่ไหม
อ่าผมว่าผมมั่นใจเลยต้องใช่แน่ๆถ้าไม่ใช่นะให้อมขี้หมามาพ่นใส่หน้าผมได้เลยคุณอาร์ต
อีกแล้ว
เอาละตอนนี้ทีมนักสำรวจของเราจะพาทุกท่านนั้นเข้าสู่ห้วงหุบเขาลึกที่ไม่มีใครเคยค้นพบมาก่อนนี่ไงโอ้โหซ่อนอยู่นี่เอง
ไปด้วย
เจอแล้วคุณอาร์ตเจอแล้วนี่เลยคุณอาร์ตตรงนี้เลยนี่นี่นี่ตามผมมา
โอเค
โอ้โหซ่อนอยู่ในนี้นี่เองไอเราก็หาตั้งนานไหนดูสิ บล็อกหนึ่งคูณสองคุณอาร์ต เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าส่งปุ๊บเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ หนีออกเลยนะ
อ่ะ มาแล้วครับ
รายงานข่าวจากภาพมุมสูงตอนนี้คุณ GGEZISREAL นั้นกำลังนำชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายที่คาดว่าเป็นชิ้นสุดท้ายนั้นไปส่ง หวังว่าเรานั้นจะสามารถ
เรียบร้อยเนี่ย เฮ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เป็นที่เรียบร้อย
คุณฮิเอาแล้ววะ
อุ้ยคุณอาร์ตสุดยอดเราได้ gimbal car มีทุกอย่าง spaceship blueprint เอาล่ะแล้วก็สำหรับ Trailmakers สองสหายการสร้าง The Series ใน part ที่ สิบ นั้นก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราทั้งคู่นั้นได้เก็บรวบรวมชิ้นส่วนสำหรับยานอวกาศจนครบจนได้ และบอกเลยว่าใน part หน้านั้นพวกเรานั้นจะมาสร้างกระสวยอวกาศและทำการออกเดินทางออกนอกดาวดวงนี้กัน ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยใครมีอะไรเพิ่มเติม Comment กันเข้ามาได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะ bye จ้า